โอ๊ย อุ๊ย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Diamond เองนะครับ ชื่อนายอนันตสินทองขัน ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สายการเรียนวิทย์คณิต มาจากโรงเรียนวัดราชบพิธกรุงเทพมหานครครับผม ในปัจจุบันนะครับเมืองมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น รวมถึงประชาชนต้องการย้ายถิ่นฐานนะครับ เข้ามาอยู่ในอาศัยอยู่ในตัวเมืองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเมืองหลวงของประเทศนะครับ เนื่องจากเป็นศูนย์กลางของความเจริญในหลาย ๆ ด้าน เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้พื้นที่สีเขียวลดลงไปอย่างมากนะครับ ดังนั้นพวกเราต้องช่วยกันนะครับ นอกจากจะเพิ่มวิธีการเอ่อทำให้พื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นแล้ว ยังจะต้องพัฒนาและเพิ่มศักยภาพของเดิมที่มีอยู่ ให้ผู้คนนั้นได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่และเข้าถึงได้จริงนั่นเองแหละครับ สำหรับคำถามแรกนะครับ คุณคิดว่าป่าในเมืองมีความสำคัญต่อความหลากหลายระบบนิเวศอย่างไร ก่อนอื่นเราต้องไปทำความรู้จักกับคำว่าป่าในเมืองกันก่อนนะครับ ป่าในเมืองคือเป็นพื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่ป่าไม้ที่ตั้งอยู่กับเมืองหรือว่าใกล้เมืองนะครับ โดยหน่วยงานภาครัฐ ท้องถิ่นและชุมชน ช่วยกันสร้างพื้นที่สาธารณะให้ประชาชนเข้ามาใช้ได้ตามความเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าศึกษาธรรมชาตินะครับ แล้วคิดว่าส่วนสำคัญต่อระบบนิเวศคืออะไรล่ะ ช่วยในการรักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อมนะครับ เพิ่มปริมาณออกซิเจนให้แก่สิ่งมีชีวิต ลดการเกิดคาร์บอนไดออกไซด์และมลพิษต่างๆ อีกทั้งยังช่วยลดอุณหภูมิในเขตเมือง อีกทั้งเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจได้ นอกจากป่าไม้ยังมีเอ่อแหล่งรวมของพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์เป็นจำนวนมากนะครับ จึงเป็นแหล่งที่ทำให้มนุษย์สามารถศึกษาหาความรู้ได้เองล่ะครับ ต่อมานะครับสำหรับคำถามที่สองนะครับในฐานะแกนนำเยาวชนด้านสิ่งแวดล้อม คุณมีแนวคิดหรือวิธีการขับเคลื่อน หรือว่าการจัดการกับพื้นที่สีเขียวกับเมืองอย่างยั่งยืนได้อย่างไรนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าอยากให้พื้นที่สีเขียวนั้น อยู่อย่างยั่งยืนแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆนะครับ อย่างอื่นก็ต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะครับ เป็นสิ่งที่เราสามารถคิดแล้วก็จะทำได้โดยมีสองส่วนใหญ่ๆนะครับผมคือหนึ่งการทำสื่อโซเชียลมีเดียผ่านออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือ Instagram นะครับ โดยเราจะนำเสนอความรู้และเอ่อให้เข้าถึงง่ายนะครับ เช่นการปลูกต้นไม้ การเพิ่มพื้นที่ หรือว่าการใช้เอ่อลดลดใช้พลาสติกแก้ภาวะโลกร้อนนะครับผมเอ่อสองนะครับคือการรณรงค์หรือการจัดนิทรรศการนะครับ ให้แก่ชุมชนหรือผู้คนนะครับ ได้ทำความรู้จักกับสิ่งแวดล้อมหรือพื้นที่สีเขียวมากขึ้น อาจจะมีกิจกรรมให้ความรู้และก็มีการปฏิบัติเล็กน้อยนะครับ เพื่อปลูกฝังจิตให้ปลูกฝังจิตสำนึกให้แก่ผู้คนครับ ฟังขั้นตอนแล้วอาจจะดูยากนะครับผมแต่ถ้าเราเริ่มจากคนกลุ่มน้อยนะครับเราก็สามารถที่จะแชร์ไปยังคนกลุ่มใหญ่ได้นะครับผมไปเรื่อยๆตาม step นะครับผมมันก็เหมือนกับว่าเราได้เมล็ดพันธุ์มานะครับคุณคิดว่าเราจะปลูกผลได้วันนั้นได้เลยไหมคำตอบคือยังไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องมีปัจจัยหลายๆอย่างมาช่วยเติมเต็มส่วนต่างๆนะครับผมแล้วก็ยังต้องใช้ระยะเวลาในการปลูกด้วยนะครับ เพื่อที่ให้เราได้ผลสำเร็จในวันข้างหน้านะครับผมก่อนจากไปนะครับผมจะเตรียมคำคมคำว่าพื้นที่สีเขียวมันฮีลหัวใจแล้วมันเป็นใครถึงแย่งหัวใจไปจากเราเจ็บจี๊ดอย่าลืมเรื่องผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย